สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงศ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้อยู่ในสวนทุเรียนครับบอกได้เลยว่าอยู่ในช่วงของการติดดอกนะครับแล้วก็อีกสักระยะหนึ่งก็เราก็จะได้เห็นผลผลิตของแปลงนี้แล้วครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับคนที่พาเรามาครับแล้วก็เจ้าของแปลงครับว่าปีนี้มีการดูแลสวนทุเรียนอย่างไรบ้างครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าแนะนำท่านนั้นก่อนเลย
อ่าหนูชื่ออนัญญานะคะชื่อเล่นชื่อปอนค่ะแนะนำให้ลุงดำใช้ โฟร์ ที กับแบ็คค่ะ
อ๋อนี่คือลุงดำ
ใช่ค่ะลุง
ใช่ครับ
อ่าลุงดำครับสวน
ดำค่ะ
ครับ
ตรงนี้อยู่เขตตำบลอะไรครับ
ตำบลบ้านนาครับ
ตำบลบ้านนา
ครับ
อำเภอ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัด
ครับจังหวัดชุมพร
แน่จังหวัดชุมพรนี่เองครับแน่นอนชุมพรดังเรื่องทุเรียนเนาะ
อ่า ครับผม
ต้นทุเรียนที่เราเห็นด้านหลังนี้นะครับอายุกี่ปีแล้วครับ
อันนี้ประมาณ ยี่สิบ ปีต้นนี้
ยี่สิบปีแล้ว
ครับ ประมาณ ยี่สิบ ปี
อ่าแล้วก็คุณพี่ปอนของเรามาแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์
ใช่ค่ะ
อืมลุงดำได้ใช้แล้วเนาะ
ได้ใช้แล้วครับ
อ่านะครับก่อนหน้านี้ต้นนี้มีลักษณะอะไรอย่างไงฮะ
ก็เหมือนอันนี้แต่ว่าความสมบูรณ์ดูว่ามันจะน้อยกว่าใบมันจะซีดกว่านี้ อ่า
อืม นะครับความสมบูรณ์จะด้อยกว่า
ครับด้อยกว่าเยอะเลยแหละ
อ่า ใบซีดกว่า
ใบซีดกว่า
อ่าแล้วเอามาฉีดไปกี่ครั้ง
ฉีดไปทั้งหมดประมาณสามครั้ง
สามครั้ง
อ่า ทั้งหมดประมาณสามครั้ง
ทุกครั้งที่เราฉีดมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้าง
ก็ฉีดครั้งแรกไปประมาณสัก สามสี่ วันก็ดูออกแล้วว่าใบมันจะสีมันจะเข้มขึ้น
อื
อ่า สีเขียวเข้มขึ้น
ม
แล้วก็ดูเวลาโดนแดดเนี่ยมันจะมัน
ครับ
เห็นชัดเจนเลย
อืมช่วงที่ฉีดเป็นช่วงสะสมอาหารหรือเป็นช่วงไหนฮะ
ช่วงสะสมอาหาร
ช่วงสะสมอาหาร
อ่า ครับ
อ่าและแน่นอนว่าลุงดำอ่าในส่วนของการเอามาใช้เนี่ยต้นทุนพวกอ่าเคมีพวกปุ๋ยอะไรได้ลดไหมฮะ
ก็ลด ลดไปเยอะเลย เพราะว่าลุงดำหลังจากที่หนูปอนเขาบอกมาก็
ครับ
พยายามลดลงมา เพราะว่าเราชาวสวนก็ต้องลดต้นทุนอ่ะ
เออถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะแม่
อ่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ปอนเนาะอ่าแล้วแล้วสีแดงนี้คือเอามาเตรียมความพร้อมเรื่องของอะไรฮะ
เรื่องจะฉีดลูกเพื่อว่าจะให้ลูกมันมีอาหารพร้อมแล้วก็เนื้อ
อ๋อ อ่า
อะไรจะดีด้วยประมาณนั้น
อ่ามาบำรุงผลอีกทีนึงเนาะ
บำรุงผลครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
บำรุงผล
ที่เห็นถืออยู่นี้สีดำด้วยนะครับ
สีดำ
สีดำ
ครับ
ลุงดำเอาสีดำมาใช้เรื่องอะไรฮะ
เรื่องรักษาโรค
อ๋อ
เอ่อเพราะมีมีในสวนเนี่ยมีต้นเน่าอยู่ด้วยแต่ว่า
ครับ อืม มาบำรุงต้นเน่า
ครับ
อ่าเป็นยังไงฮะมันเป็นอะไรยังไง
มา เป็นเป็นแผลแล้วก็มีน้ำเยิ้มออกมา
อืมเป็นยางไหลเหรอ
อืม
ใช่เป็นน้ำเยิ้มคล้ายๆกับว่าเป็นมีเชื้อราอยู่ข้างในอ่ะ
ครับ ครับ อ๋อ
แล้วก็มาผสมน้ำ
ครับ
แล้วก็มาพ่น
อืมพ่นไปกี่ครั้ง
พ่นที่แผล
พ่นไปกี่ครั้ง
เอ่อตอนนี้พ่นไปสองครั้ง
อ่าแล้วอาการมันเป็นยังไงบ้าง
อาการตอนนี้ก็ดูว่าดีขึ้น เพราะว่าแผลน้ำที่ที่เยิ้มอยู่มันก็จะหายไปนะ
อืม
อ่ามันดีขึ้นเยอะ
อ่าถือว่าพึงพอใจไหมฮะ
ก็พอใจครับ
อ่าทุกตัวเลยเนาะ
ทุกตัวแต่ว่า อ่าใช่ อันนี้ก็โปรตีนี่ก็แน่นอนอยู่แล้ว
อ่านะครับ
อ่า
อืมประทั ทับใจ
อ่าประทับใจทุกตัวแม่ปอนมาเห็นสวนของลุงดำแล้วเป็นไงบ้างครับ
ครับ
โอ้ปลื้มแทนเลยค่ะอาจารย์ค่ะดูสิคะ ดอกสวยมามากเลยค่ะอาจารย์ เพิ่งเห็นดอกทุเรียนสวยขนาดนี้นะคะอาจารย์
อ่า
ต้อง โฟร์ ที เท่านั้นนะคะลุงดำใช่ไหมคะ
แน่
ใช่ครับ
อ่าแล้วคิดว่าจากความสมบูรณ์แล้วก็ความดกที่เราเห็นเนี่ยนะครับปีนี้ผลผลิตคิดว่าเป็นไงฮะ
ก็จะต้องเพิ่มขึ้นกว่าปีที่แล้วแน่นอน
อื
อ่า
ม
นะครับอ่า
ครับ
คิดว่าการเอา โฟร์ ที กับนวัตกรรมฮอร์โมนของเราเนี่ยทุกตัวมาใช้เนี่ยนะครับ ต้นทุนเนี่ยนะครับสูงขึ้นหรือลดลงฮะ
ก็เห็นชัดเจนอยู่แล้ว
ครับ
ลดลงแน่นอน
แน่นอนนะ
ครับ
คิดว่าแพงไหมตอนที่เราซื้อครั้งแรกมาใช้
ตอนที่ซื้อเห็นบอกราคามาแล้วก็คิดว่ามันแพงอ่ะ ใช่ไหม แต่ว่าพอใช้ไปแล้วก็โอเคเลย
อ่า
ลดไปเกินกว่าครึ่งอีก
เออนะครับโอเคนะครับแบบนี้ใช้ต่อไปไหมครับ
โอ้เยี่ยมเลยค่ะ
ใช้แน่นอน
โอเค
โอเค
อ่าขอบคุณลุงดำกับพี่ปอนมากครับพาเรามาเที่ยวสวนทุเรียนจังหวัดชุมพรวันนี้ผมณัฐพงศ์
ค่ะ ค่ะ
มนทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ